ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้เดินทางมาขอโชคเนาะ ขอโชคย่าตะเคียนขึ้นมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาใหม่ รอติดตามไปนำกัน วันนี้ขอโชคงวดแรก
เปิดให้ขึ้นมาเต็มๆ กายสมบัติเตกรายอัตติกรายโสปฏินาปฏิกรายโสปฏินากรยกรายโสปตังติกรายสาตานังกรายโสยนะปฏิกรายโสปฏินัง
ติอติ ยถาปยโตเมราตินามาลติตามาโรติ ติตามาลติ อัปปทานัง ติสติสถาปโรติตนามิติวติยาวายา
อารยโสกยนะปฏิสัพพจนังติกรายโสตินังอาจาติกรายสาปายตินะปัจจากรายโสตินังกรายติปัตตนังสังขยติกรายโสติกรายโสกยนะกรายโสตินัง
วันทาเมนทามาโตเซนทาเมนทาเมนะสติ อาติตระโบตินังโบติอิสระโบ ติ วิสิอิสระ
เปิ
ปะทายธรรม
ดออกมาขามาเต็ม
กมโรติสิริวิระมังกายทัปปะดาติ
ออกมาเต็ม
อาติตระยา
นิมนต์
มาแล้วผมม่วนเริ่มมาแล้วพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวว่าเอาได้ไม่ยากเลยอารยโสปฏินาปฏิกรายโสปฏินาการยติกนกรยารยโสตินังกยกรายโสปฏินาปรยสัพพยติกนังกรยโสกยนะปฏิสัพพยติกนังกรย
โอ้ที่ได้ให้แต่น้อยา
อาติติยปราอายัสสามาทนังอติตวติ
อารยโสปตังติกรายโสกยนังกรายโสตนังตินังกรายโสกยติกรายโสกยนะปตรายสัพพรยโสกยนะปฏิสัพพรยโสกยนะปฏิกรายสัพพรยนะติกรายโสยติกรายโสอายัตตินังกรายสัพพยนะติกายังกรายโสตนังปฏิ
มีอะไรก็บอกลูกบอกหลานเด้อย่าเด้อ
ขอให้พระเจ้าพระราชิตรามาทานยันธามาโตอติตระขอ
อารยโสกยันติกรายโสปยันติกรายโสตนังปฏิกรายสัพพ
อิตมติสินตอิตมตอิตเลตตอตตตบัตอิตเลตอิตกติสตกตอิ
มีปราปยติอิติยติอิติ อายันตติอิติปิติอิติสติอิติสัพพานาปโรยถาปโรอติเตนะปราอันติ
เปิดน้ำจูดขมาจูดยาสูบให้นะ
อารุยถาปิยติอิตินาปราติ
เปิดน้ำจุด
จุด
อิตระ
ยาสูบ
เปิดน้ำเปิดยาสูบ
โลเกยถาป
เปิดน้ำแล้วบ่
โรอติสติ
จุดยาสูบนะ
สระปยธามัทังเทนา
ยาสูบที่ใส่ยาสูบแล้วเออจุดแล้ว
หิวน้ำหิวน้ำหลายหิวน้ำหลาย
ปโรติอิติ
โอ้หิว
หิวน้ำ
ขอ
น้ำไร
หลายหิวน้ำหลายหิวน้ำหลาย
อานัน อานันทาเนตานันทา
น้ำไม่ใช่
หิวน้ำหลายหิวน้ำ
โนอุทาเมนาทาเม
โอ้น้ำมาน้ำเปิดเลยแม่เปิด
หิวน้ำไหลหิวน้ำไหลหิวน้ำ
อืม
มาเปิดมาเออ
ไหลเปิดน้ำไปนะ
เอนะปรยาติอิยะโตทังมะนังคารายันติ
เปิดมาน้ำมา เออ
อิโตโมทานังปรยิอิต
เปิดมาเปิดมาแม่
หิวน้ำไหล
ิสินาปุราอายะโต
กดน้ำให้แล้วนะ
ว่าได้บ่
กดน้ำกดยัง
เปิด
เออตั้งไว้แล้ว
หนึ่งเลยหนึ่ง
วลติอันเส
หนึ่งมาแล้วหนึ่งพี่น้อง
เวนาเสเวนาเสเวนา
หนึ่งมาแล้วเหรอ
หนึ่งมาแล้วครับพี่ครับผม
เสเวนาขึ้นเสเวนาขึ้น
ต้นครับ
เสเวนาขึ้นให้มนุษย์มานา
มือครับพี่น้องเด้อมือ
ปริศนา
อาติโตปิสนา
ครับพี่น้อง FC
จ้ะ
มาติ
สังเกตดูมือเด้อพี่น้องเด้อ
ถูกรมาตติอันติตู อาอีเดสเททาปดุวติเสมลติชายาติ
ปูก็เอาบ่ เอาพี่น้อง
เขา
นะ
เอานิ้วมือขึ้นก็ได้บอกเขาหลักสามตัว
หนึ่งบ่ยา หนึ่งสามตัวเลยบ่ยา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ไอ้ตัวเดียวเขาบูเอาเด้มนุษย์มาหน้าน่ะ
อืม
บอกเขาโหลดอ่ะ
อืม
สามตัวได้ยาเด้อ
บอกเขาโหลด
อืม
อย่างโน้นหนึ่ง
ตัวเดียวบ่ได้เงินเพิ่นนี่
ไอ้ตัวหนึ่งน่ะบอก
สองสามได้ยาวคอยสิจับ
ต่อไปเด้ก็
อืม
ลูกหลาน
บอกเขาล่ะ
ลูกหลาน
เออ
ฝึกเด้
เบิ่งเอาเด้อมนุษย์มาหน้าเพิ่นให้ละเด้อถ้าหัวเอาหั่น เพิ่นให้แต่สองตัวหั่น
ให้สองตัว
ให้แต่สองตัวครับผมให้หนึ่งมาแล้วครับ
หนึ่งมาแล้วพี่น้อง
FC ครับผม
ให้เพิ่นสามตัวบ่ได้บ่
10
อืม
ให้เพิ่นสามตัวด้วย
ทั้ง ทั้งมนุษย์บานา
มนุษย์มาหน้าอยู่ไสหันบ่ฮู้เอาบ่หนึ่งเด้อ13เด้อเพิ่นเฮ็ดหันเด้อ
10
13
หนึ่ง
13เด้อเพิ่นให้แต่สองตัวเด้อ
งัว
13
โอ้ยย่า
13 13เด้อ3113เด้อ
3113ครับ FC ครับผม
ยินอยู่บ่คนอยู่นั่น
อืม
เพิ่นให้13เด้อ
อืม
จ้า สามตัวบ่ใหายตีจ้า
เพิ่นให้แต่สองตัวเด้อะนะ
เพิ่นให้
13เบิ่งนิ้วมือเพิ่นนั่นแม่น่ะ เอาขึ้นก็หนึ่งเบื้องขวาเบื้องซ้ายเด้เพิ่นเอาขึ้นจักนิ้วหันบ่เห็นได้นี่
13
เอาขึ้นนิ้ว
โอ
ตาม้เลยนะ
หนึ่ง
ขึ้นนิ้วหนึ่งจ้า
อ่า
อืม
นี่ครับพี่น้องไปเก็บน้ำมือครับพี่น้อง FC
3 13บ่ 15 บ่
อ่า
นิ้วมือเพิ่นเอาขึ้น
102 ครับพี่น้อง
เอาขึ้น
ห้าครับ
ห้า
เออเฮ็ดจัง
ห้า
โอ้15
ซั่น
อืม
ครับพี่ครับบาทนี้ อืมอืมื
อ ม
อืม
ให้เก็บให้ค้ำพระเจ้าได้บ่ให้ตัวบ่ให้ตุ้ม
จ้า
มนุษย์มาหน้าเขาว่าบ่เสือบ่ศักดิ์สิทธิ์บ่มีฤทธิ์บ่มีเดชเพิ่นเอา
อืม
อืม15ครับเห็นชัดแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
จ้า
FC เห็นทุกคนแล้ว
บ่เคยดอกบารมีกินมีใส่บ่ขาดมือบ่ขาดซ้าย
ตัวเดียว
จ้า
ให้แต่สองตัวบ่บ่ให้สามตัวเพิ่นบ่
อืม
ขอสามตัวได้ไง
กันเอาสามตัวมันดังเปี้ยงรถยา
สายบุญนั่ง
อืม
เอ้ย
หลายหลายเนี่ย
ให้เพิ่นได้
ให้แตก
สร้างหลังคาให้ตัว
ก็สิได้ช่วยกัน
อืม
สองตัวมันได้หน่อยแม่ย่าขอสามตัวนะจ้า
อืม
สาม
แล้วแต่
ให้
ฮะ
เด้อ
แปด
8
อืม
เพิ่มอีกแล้ว
158 8
แล้วแต่เพิ่นให้แล้วหมู่เอาบ่
ฮะ
0
ศูนย์
โอ้15กับ80
1580พี่น้อง
08
50
1050
05
เอาโหลดเอาโหลดเด้อเลย
3
058
38 นั่น
358
โอ้ร่วมกัน
ที่
ร่วมกัน 0
ร่วมกันบ่โอ้ 80 80
08
ร่วมใส่กับตัวนี้
08หรือ80
แปดแปด
โอ้คือบ่เข้าใจเนาะยา
แปด
อาทิเทเมนะโทโสขอให้บัดทิสเดเอ็นเย็นธรรมคสติ
ศูนย์
80 กับ15
ขอ คารวะหมู่ใดที่เอ็นที่ให้คิดให้คิวให้คิดให้ข้ามอย่างคือพระเจ้าเด้อ
80บ่
ไปแล้วพี่น้อง
ได้ได้สร้างบุญสร้างบารมี
53
อืม
เปิดสุขให้มนุษย์
0
เปิดสุขให้สังขารผู้เอ้ย
530
ขอขมานำเด้อ
530
เออบ่มัน8 530ติ
แม่
530บ่
อาซิเดซิเดเดเด เพิ่นกินเด้
เขียนถูกบ่ยา 530แม่นบ่
อ เออเอาน้ำ
ค่อยสิกินน้ำ
เขียนใหม่ติ
โยคันหาใส่เพิ่นแน
อืม่
ฮะ
อยู่ใกล้เบิ่งมือยาเด้อ
โยคันหากับน้ำให้เพิ่นกิน
เออ
เออยกขันหา
น้ำแล้ว
ยกขันหาขึ้น
เพิ่นละสูบยาบอกก็เอายาสูบให้เพิ่นล่ะ
พี่น้องเนาะ
สูบยาพร้อมบ่ยา
เบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ
สักครู่นะขัน
ศูนย์
รับขันไปนะ
ยาไปแล้วพี่น้อง
เอออนุญาตเด้อ
ขออนุญาต เออสามตัว
ก็อยู่มีผู้ถามต้องพูดให้พี่น้อง
เป็นอะไร
สามดีกว่าโอ้
FC
ช่วงแล้วบ่บัดนี้
ดี เพิ่นหยิบขึ้นมาสามพี่น้อง
ช่วงแล้วบ่
ตัว
อืม
สามมวน
ฮะ
เพิ่นหยิบขึ้นมาสาม
อาสมมุติ
สามบ่
ไอ้เพิ่นหยิบเองดินี่
สิได้มสิดี
นี่
สามกอกนะคะ ก็พิจารณาดูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปรติจะโดมติสนะโมละติสนะไม่เต
เพิ่นหยิบขึ้นมาสามพี่น้อง
อามูเลสรายาโมลาเสเนตนาโมติติอันเตเคียนตะเคียนเด้อแม่ตะเคียนเด้อหั่นเด้อ
ย่าตะเคียนค่ะ
ย่าตะเคียน
เจ้าตะเคียน
แม่ตะเคียนเขาเพลินได้หั่น
ยา
อันนี้
ตะเคียน
แม่ตะเคียนเขาเพลิน ขอเด้อเพลินเด้อ ขอพ่อเด้อเพลินด้วย
ขอพรนำเพิ่น
สัญญาณเน็ตก็บ่ดีได้อพี่น้องต้องผมก็ได้ที่เพิ่นถามให้
อืม โอ้พี่น้อง
อ๋อพี่น้องเด้อไป
อ่า
เคียนให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
เจ้าเห็นเป็นยังไงนะคุณ
ให้คิดให้คิวให้คิดให้ข้ามยามคือประจักษ์
530
อืม
530กับ 15
เขาก็
เพิ่นสูบยาแล้วต้องค่อยทาน
ว่า ถ้าว่าเขาได้เขาก็เอาหมากไม้ไก่ซ้อนหรือว่า
อืม พี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
ไป
ให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ จับดูที่มือ
กับเอาคันละปีโกหรือว่าเอาคันหาคันแปดบ่
อ่า
ก็บอกเพิ่น
ลูกหลานเฮ็ดถูกต้องบ่น้อย่าเด้อ
ใจมนุษย์มน
อืม
อ่า
าเขาขอก็ให้
โอ้เพิ่นดีใจ
อืม
เขา
โอ้ยลูกหลานหลายแล้วคุณย่า
อืม
อืม
หลายครับคุณย่า
ลูกหลานหลายโอ้ย่า
อ่า
คนอยู่บ้าน
รอ
ดีใจบ่ย่า
เออ
หาย่าอยู่
โอ้ยย่ายิ้มเปื่อย
เนี่ย
อืม
ยาเนาะ
อืม
หลายบุญหลาย
อ่า
มาหลาย
โปรดภัย
ข้าก็สิแล้วตัวยา
อืม
เอาใจใหญ่ใจกว้างเอาแล้วแม่เอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานน่ะล่ะ
ให้ดัง
อืม
แนวใดเป็นพระเป็นแม่ก็เบิ่งเขาขอก็ให้เขาแด่ให้ใจใหญ่ใจดีใจกว้างเอา เขาให้ได้ล่วงเกินอันใดในที่นั่นก็ขอเขา ขอใครละวะขออโหสิกรรมให้เขา ผู้เล็กผู้น้อยผู้ถอยผู้ฮู้ความอยากกินอยากอยู่อยากสร้างบุญสร้างบารมี อโหสิให้เขา
โอ้
เป็นตาแซ่บ
แม่ตะเคียนทอง
อืม
เพิ่นสูบ
เนาะ
อ่า พี่น้องเพิ่นกำลัง อันนั้นอยู่
หลายศตวรรษแล้วบ่ค่ะแม่เอ้ย จักศตวรรษแล้ว
โอ้ อืม
อืม
อัน
90จ้ะ
90
โอ้90ศตวรรษ
90ศตวรรษเป็นจัง
บัดบ่โอ้โดนเนาะ
90
เอาขึ้นมามือ8ค่ำบ่ เอาขึ้นมามือ8ค่ำบ่ แม่นบ่แม่ใหญ่สาย
20จากคำ
เพิ่นว่ามื้อ 8
เฮ็ดแนวใดเอ้ยจึงคือมกถึกใจฮะ
เอออาจารย์เพิ่นเอาขึ้นมามื้อใด
8 ค่ำจ้ะ 8 ค่ำ 8 ค่ำคือเพิ่นว่าล่ะย่าเราว่า 8 กับ 8
890 เด้อ
โอ้
สาธุสาธุสาธุ
ไม่ได้แปล
ยากบาดนี้บ่ได้แปลแล้วทั้งๆแล้วมีเกียแปลเด้อ
ได้ค่ะแม่เอ้ย
ยาดีใจแล้วเห็นบ่
เด้อนำนาเด้อให้สุขให้ลาภเขาได้
890 นะคะย่าอันนี้แอดมินเจี๊ยบแปลดอกพี่น้องมือ 90 ถ้าใคร มันคงนะ
แต่ว่าเพิ่นก็สบายใจนะเพิ่นให้ตลอดเลย คูณเด้อ
ฮะ
คูณเด้อเพิ่นมานะเพิ่นแบบ เพิ่นมาโพดมนุษย์โดยเฉพาะเลย
โอ้ เพิ่นมาโปรดผายมนุษย์โดยเฉพาะเลยเพิ่นจังปรากฏกายขึ้นมา
แม่นขอรายวันเพิ่นก็ให้
โอ้ คนขี้งกงักหนึ่งพี่น้อง
คนหมานนี่ว่าหั่น 85
โอ้ย
สาธุสาธุนะย่า
ย่าให้โชค
เพิ่นให้ตลอด
ให้
เพิ่นก็อยากได้แนวมุงให้เพิ่นนี่ล่ะ
อย่าได้น้ำมุ่ง
ได้มุง
อ้าว
หาโชคหาหมานวันนี้พี่น้อง
แนวมุ่งกะโตที่ย่าให้มานี่ละเนาะ
เพิ่นตั้งหลายคนอยู่นี่คุณ
คนหลายเด้อพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้เลยที่ครับผมถ้าได้มาแล้วเขาก็สิมาได้มามุ่งมายังไงเพิ่นเนาะ ครับผม
ม่วนชื่นแม่
มานำด้วยครับผม
พี่น้องเนาะ อันนั้นละ
เห็นไปเลยใช่ล่ะทีมงานข่อยข้างหลัง
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะ
ไม่ต้องไปเมืองนี่ ให้คลิปออกมาจากสิเห็นมือเพิ่นแอดมินเจี๊ยบ
ยก
นี่แต่ไหนไปเฮ็ดให้อยู่มาให้เมืองนี่
พี่น้องเนาะแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
ติดตามอยู่
ขอบคุณหลายๆครับ
แคปหน้าจอครับ
จะแบบเป็นวันแรกของทีมงาน
ของทีมงานที่ผ้า
วันแรกของทีมงานที่ได้มาลงคลิป
จะว่าเพิ่นปังๆมาแล้วล่ะสองวันสามวันแล้ว
เพิ่นให้ตลอดแต่ว่าขอเพิ่น
รายวันเพิ่นก็ให้
เพราะว่าเพิ่นอยากได้ หลังคา
โอ้เพิ่นจะได้หลังคา
เพิ่นอยากมาซอยสร้างอยู่นี่นะ
ครับผม
เพิ่นได้บ่หน่อยเด้อพี่น้องรายวันเพิ่นได้7-8 หมื่นเหมือนกัน
พูดดิ
แต่ละมือคนได้
สุดเพิ่นก็มาให้แล้วเห็นบ่น่ะ
มื้อนี้
ห้อยประเดิมแล้วเห็นบ่น่ะ
ให้เลยดิ
เพิ่นมีโชคเด้
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ครับผม
ได้อยู่ดอกติ
ครับ
เราอารมณ์ดีเลยใจดีอยู่ เราตั้งใจมา
เราจะลืมแล้วเพิ่นสูบยาสามมวน
โอ้ ลืมถามพี่น้อง
ยังอีกล่ะ
เพิ่นเทจักงวดเถอะนี่อยู่นี่
โอ้นี่ลืมถามไปเลย
โอ้ย
ตื่นพ่อส่องที่กัน
ลืมถามลืมถาม เอางวดนี้ก่อนพี่น้อง
แม่
เอาสามตัวงวดนี้ก่อน
แปดเป็น
ก็สิสร้างไปเรื่อยๆเนาะ
เอา
เอาใส่ยาเด้อ
ฮะ
เลขทูบเลขทูบ เลขธูป
โอ้ธูป
เอา
ธูปมัน
เลขธูปเอาเลขธูปมาประกอบกันนะ
เอาเฉลยมาลูกผู้นั่งด้วยใกล้
ธูปเป็นหยัง
เลขธูปอีหยัง
โอ้เพิ่นจุดธูปพอติ
แม่เพิ่นจุดธูปให้
ธูปตอนเพิ่น
เพิ่นลางเทื่อหาเพิ่น
เอ้
ตอนเพิ่นลง
เอาง่ายๆว่าเพิ่นหาลางเทื่อเพิ่นซื้อบ่ได้
โอ้
เพิ่นก็เลยกันเลขธูปไปให้
โอ้ อ๋อ มีเลขธูปพร้อมพี่น้อง
แม่น
จานของเรา
เอา
832 นะคะ สวยมาก 832
832 ครับพี่ครับผม
832
ไปลาย ไปพรุ่งนี้ก็ได้ ไปมื้ออื่นก็ได้เนาะครับเนาะ
เอากัน กัน กัน กัน
ไปรัฐบาลไทยก็ได้ครับ
เลขธูป
เป็นงวดที่ 3 ของอยู่นี่ แต่ว่าเป็นงวดแรกของทางทีมงานถ่ายทำครับ คนหลายหลายพี่น้อง พูดงวดหน้าให้สิหลายกว่านี้
คันแตกตึ้มนี่งวดหน้าหลายกว่านี้
เพิ่นสิมาลำพร้อมเพิ่นว่า
เออ เพิ่น
ไผบ่ไว้มาลำเด้อ เออ มาลำเพิ่นเด้อ
แจกพวงมาลัย
เออ
เออ
832 เลขธูป
เออ
มันนึงอีเบิดตั้งหลาย
เออ
เอามาศูนย์หาได้มาหนึ่ง
เออ
สาธุบุญนำ เพิ่นเอาชุดมาให้แม่ย่านำเด้อครับเด้อ สาธุบุญนำเพิ่น โอ้ สาธุครับ
832 พี่น้อง 832
เอามา เอามา
832 ครับผม
แต่ว่า 32 ตรงกับอะไรรู้ไหม ตรงกับวันที่มหาเฮงมาส่องวันแรก แล้วก็ออกแนวทางรายวันแตกไป
โอ้
แอดมินเจี๊ยบมานี่
แตกสองเที่ย
ไม่ แอดมินเจี๊ยบมากี่ครั้ง
เออ สองครั้ง
ที่ถวายพระอาจารย์ไปถวาย 85 นะเจ้าค่ะ เมื่อกี้นี้ 85 แตกไปแล้ว
โอ้
ไปเมืองได้
บอก
ไปดูผลได้นะ
บอกว่า 32 ให้ไปฮอดไทยเด้อ สำหรับ
32 แอดมินเจี๊ยบกับมันเพิ่นได้มั่นใจ
โอ้ อันงวดเมื่อกี้นี่ 85 ถวายเห็นบ่
ว่าอันนี้
โอ้ ว่าหันน่ะ
เออ เพิ่นรับ
อาจารย์แหล่ก็ได้ยิน มาเฮงก็บอก 85
เออ ได้ยินเบิดทุกคน
แม่น แต่ว่า
แอดมินเจี๊ยบมาขอยาจะเรียก เห็น 32 มันขึ้นมาเฮง
32
32 แตกรายวันนะคะ ไปย้อนดูได้เลยของรายวัน
ครับ
แล้วก็มาครั้งที่สองพ่อไสว
เออ
เจ้าเห็นตัวใดก็คือ
07
07 35
หมู่บ้านนี่ 35 ก่อน 35
มันมี 35 ไง มาเห็นสองครั้ง
เออ
ครั้งแรกเห็น 32 แตกออกไป แตกตรง แตก 32 แต่แอดมินเจี๊ยบหลุดปากว่า 23 นะ แต่ว่ามหาเฮงเห็น 32 ก็ออก 32 ของย่า เทื่อที่สองมหาเฮงกับอาจารย์แหล่ แล้วก็พ่อไสวเห็นนำกันเบิด 735 นะคะ
ครับผม
ออก 53
สองรอบเลย
นะ ออก 53 เทื่อที่สามออกพ่อไสวเห็น 70 ไม่ พ่อไสวเห็น 07
07
ออก 70
ออก 70
ล่าสุดมือ
วงเว้นนี่
ก่อนที่ทีมงานจะ
วังค่ำๆ นี่พี่น้อง
ค่ำๆ นี่
วัง 3 โมงแลง 4 โมงแลง
ขออนุญาตส่องย่าเพิ่น เพิ่นให้ 85 นะ ออกจริงๆ
ครับ
นะ ออกจริงๆ 85 สวยมาก แต่ว่าอันนี้แอดมินเจี๊ยบมีหลักฐานว่า 85 งามงาม แต่สิเห็นบ่กล้อง มหาเฮงส่งมาให้ก่อนที่จะออกจากวัด มหาเฮงส่งมา 85 โอ้ ข่อยเลยมักคัก
โยมใช่เลยดิ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
85 พี่น้อง
เต็มๆ เลย
แต่ว่า